สวัสดีค่ะวันนี้มาพูดถึงหน้าร้านนะคะ ว่าวันนี้ขายได้กี่ออเดอร์นะคะ เป็นหญ้าเกรดอะไรคะหน้าร้านวันนี้นะที่ขายได้จะมีสองออเดอร์นะคะ จะเป็นตัวสองเซนสิบสามเข็มเกรดที่ใช้ภายนอกทั้งสองออเดอร์เลยนะคะ วันนี้จะมีลูกค้ามาซื้อหน้าร้านแค่สองคนเนาะช่วงนี้ลูกค้าหายไปไหนไม่รู้นะคะดึงออกมาตัดให้ลูกค้านะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บนะคะนี้จะเป็นหน้าร้านเนาะ วันนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าลูกค้าไปไหนหมดนะคะ วันนี้สนใจจะมาหน้าร้านนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม หก ห้า หก แปด ห้า นะคะนี่จะเป็นหน้าร้านเนาะหน้าร้านจะอยู่เอ่อหน้าบังคับคดีแบบนี้ แล้วก็ตึกตรงนี้จะเป็นกรุงไทยเอ้ยกรุงเทพประกันชีวิตนะคะ อันนั้นจะเป็นคุ้มมองเนาะตรงนู้นอยู่หน้าคุ้มมองด้วย นี่นะคะ ป้ายเหลืองๆนี้ก็จะเป็นคิงคองค้าส่งนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ จะทิ้งเบอร์ไว้ให้เนาะ